สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Casting Dead นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมหลอนๆอีกตามเคยนะครับ ชื่อเกมว่า Irritability and Mood Swing ไม่รู้ว่าเป็นชื่อเกมหรือว่าจะอธิบายความรู้สึกของเกมก็ไม่รู้นะ คือน่าจะเป็นเกมที่เล่นแล้วหงุดหงิดแล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เริ่มกันเลย
Jesus. How much did I take? Oh.
ตัดเข้า cutscene เลยนะ เหมือนเราตื่นขึ้นมาครับในห้องนอน เหมือนจะเมาอยู่แล้วก็ตื่นขึ้นมา เจอรูปสามารถกดดูได้นะครับ เป็น รูป
I don't remember doing this.
ผู้ชายและผู้หญิง เออ กลับรูปได้แต่ไม่มีอะไรครับ แล้วก็มีการขีดฆ่าผู้หญิงออกไปครับ เราน่าจะเป็นผู้ชายนะ ในรูปคิดว่า ไม่มีย่อไม่มีวิ่งนะครับ เดินอย่างเดียว ลองสำรวจบ้านดูก่อน เป็นเหมือนเอ๊ะ
Ma! I hear you down there. Stop ignoring me.
บอกว่าฉันได้ยินแกนะ อยู่ข้างล่างนั่นน่ะ หยุดทำให้ฉันรำคาญสักที พูดกับใครครับเนี่ย อื้อหือ บ้านค่อนข้างใหญ่เลย เหมือนจะยังเป็นเวลากลางวันอยู่เลยนะเนี่ย ไม่ได้ครับ ไปได้ทางเดียว เป็นห้องกินข้าวแล้วก็มีเปียโนด้วย กดอะไรไม่ได้ ประตูนี่ล็อกแทบทุกบานเลยครับ เฮ้ย อะไรอะ มือ แต่หยิบไม่ได้นะ มีมืออยู่ในเตาผิง คืออะไรวะ ล็อกครับ บานสุดท้ายครับ ล็อก ครับ
All the doors locked.
อ๋อ
Ma! What the hell's going on here?
ทำไมมันล็อกทุกบานแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
What is that smell?
เฮ้ย
Oh! The house on fire! Ma! Oh, the house is gonna burn down.
บ้านไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ย ชิบหายแล้ว ออกไงล่ะ ไม่ได้ด้วย
Get out! Get out!
เฮ้ย
We're one in the same.
เสียงเราเหรอที่บอก get out get out เนี่ย มืออยู่ไหมไม่อยู่แล้วมือไหม้ไปแล้วครับ ยังคงเปิดไม่ได้ทุกบานเหมือนเดิม เสร็จแล้วต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกรอบ ใครเคาะประตู
Why are you knocking? Just open the door.
ประตูไหนอะเคาะประตูไหนอะ เฮ้ยเหี้ย อะไรวะ เฮ้ย
I must be tripping pretty hard.
ตกใจหมดแม่ง อยู่ดีก็เปิดได้ครับ เป็นเหมือนห้องนอนนะ เจอกุญแจ เป็นกุญแจห้องน้ำครับ บาทรูมคีย์
We're a team, you and I.
ออกไม่ได้ครับ
In it together. You're not real. You're not real.
แกไม่ได้มีจริงหรอก
It's still in.
แล้วห้องไหนคือห้องน้ำนะครับเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ห้องน้ำครับ อ่า เจอกุญแจห้องสมุดห้อง
Mom? I'm on my way.
เป็นเสียงแม่นะแม่บอกว่าช่วยด้วย มีแม่ด้วยเว้ยเฮ้ย กำลังไปช่วยครับแม่ แต่ว่าห้องสมุดมันอยู่ที่ไหนวะ
Tommy, please help me. The door's locked.
ทอม มี่ช่วยฉันด้วย
Something's wrong.
ช่วยแม่นะต้องไปช่วยแม่
The door's upstairs in the library. Please hurry.
Okay, okay, okay.
เอ้ย
I'll be right back. Mom. Mom?
แม่เหมือนโดนอะไรสักอย่างอยู่ในในห้องสมุดนะ มาม วิ่งก็วิ่งไม่ได้ ผมเป็นเกมที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ เปิดแล้ว ไหนอะมัม เฮ้ย
It's still in
เฮ้ย
here.
You're not real. You're not real.
แกไม่ได้มีจริงหรอก
You'll never save her.
ให้เข้ามาทำไมอะเทียนเนาะไม่ใช่ ทำไมครับเนี่ย ออกไปต้องเจออะไรแน่เลยอะ อ้าวชิบหายออกไม่ได้ด้วย อ๋อบีบให้เราออกทางนี้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยตู้ไอ้เชี่ยตู้เดินได้ อ้าวอ้าวอ้าว มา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 ทางนี้มาลูกมาเออไปละ ไปไหนอะ อ๋อ เจอกุญแจห้องใต้ดินครับ basement key ไปแล้วเพื่อน ตู้มาตู้มา พี่ตู้มา โอเคครับปลอดภัยหายห่วง ไปที่ห้องใต้ดินกันครับ ในเรื่องเนี่ยเหมือนเราอ่ะตื่นขึ้นมาคนเดียวในห้องแล้วก็ บ้านนี้ก็น่าจะเป็นบ้านเราแล้วแม่ก็หายไปแม่เราก็ร้องให้ช่วย อะไรก็ไม่รู้ครับ เราก็เหมือนกับ หลอนเหมือนเห็นผีแล้วก็เอ้ยมันไม่มีจริงไม่มีจริงประมาณนั้นนะ
Where? Mom?
แม่ แม่อยู่ข้างล่างเปล่า
Where'd she go?
แม่ครับ โอ้มืดตึ๊บเลยว่ะ เฮ้ยมืดแบบไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยเหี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 ้ย อะไรอะเฮ้ย แล้วไงเราต้องลงไปอีกไหมเนี่ย พูดตรงว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากประตูบานนี้ครับ เฮ้ย ใครอะ ไปก่อนนะ
Take advantage of it and kill her. That's it. I need a weapon.
Kitchen key ครับ เราได้ประตูห้อง อ่า กุญแจห้องครัวมานะ เป็นห้องนี้ครับ ห้องสุดท้าย แม่เราอยู่ไหนไม่รู้นะตอนนี้ เฮ้ย มีชุดหมอด้วย เฮ้ย ได้มีดมา นี่ไม่ใช่ห้องครัวนี่หว่า เหมือนห้องแพทย์อะ ออกจากตรงนี้ยังไงครับเนี่ย ได้มีดมาแล้ว เราไปไหนต่อ หรือว่าต้องมีดไปฆ่าตัวนั้นนะ มีสิทธิ์ ฆ่ามัน ฆ่ามัน
Get out of my head!
ออกไปจากหัวฉัน
That's not real! You can't be real! I can't leave until you do. <laughs> Get out of my head! Run!
เริ่มมึนละกู อ่ะ
Wake up. Hey, wake up.
โดนวางยาสลบไปครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมา
Sir, please help me. There's a monster in my house. I'm not joking. My
มีสัตว์ ประหลาด
That
mother, she's...
ในห้องฉันผมไม่ได้โกหกนะ
was your mother. You murder your own mother while having hallucination due to heavy use of narcotics, sir.
ไอ้เชี่ย
Just look at these photos.
ตำรวจจับเรา ครับในข้อหาฆ่าแม่ตัวเอง
The only monster in that house was you.
No, no. No, that, that can't be. No! Oh my god. Oh my god. No. No! No! No!
Terrifying at the least, don't make me release the จบ อ้อ ก็คือเราอะหลอนไปเองแล้วก็สุดท้ายก็คือ ปีศาจที่เราฆ่าไปนั่นคือ น่าจะเป็นเมียของเรานั่นแหละ แต่ว่าในเรื่องมันพูดว่าเป็นแม่ของเราอะนะ โอเคครับ ก็จบไปกับเกม Irritability and Mood Swing นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Casting Day ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถไปโหลดเล่นได้ใน Steam นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ